พี่นิ่ม
ฮะ
พี่ พี่พี่ที่ คือไปลุงทำเลย
โอ้ยอยู่ในบ้านบักหลาเอิ้น
ลุงทำ
หาลุงทอมด้วยล่ะ
ลุงทำ
เสียงไผ่
เอายังพี่
ลาบดิบกับเสียครับ
เอา
หลังที่เราเสีย
เอา เจออน ลูกผู้ใดเนี่ยคือคุณคุณ
นะแม่ลูกยังเดียวป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ลูกสายหลาข่อยตัวเนี่ย
แม่บ้านเนี่ย
บี้บักหลาคือว่าไปโรงเรียนลูก
มีเลิกเที่ยง
แบ่งขึ้นเลิกเที่ยง
ผมจะปา
คนแม่หนีคู่มาบ่
ไป
วัน
นั่น
วันนี้เลิกเที่ยง
แม่อยู่บ่
เลิกเที่ยง
เลิกเอง
เออนั่นน่ะ
เลิกเองอยู่บ่
เลิกเองบ่
เลิกเอง
ไปเลิกคู่คู่เลิก
กูเลิกให้
ครูเลิก
เดี๋ยวไปถามกู
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะไปโรงเรียนไปถามครู
โบ
สวัสดีค่ะผอบี้เนี่ยค่ะผอบี้มาอย่างเนี่ย
ผู้สื่อหลักครับผมนิ้วเขาครับผม
มาซื้อลาบ
ครับผม
เอา
นี่
เมนูยังก่อนเอายังก่อน
เอาอย่างเอามาพี่มาพี่มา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 สั่ง
เอา เอาลาบดิบครับ
เอาอย่างก่อน
เนื้อซุป
โอเค
กับต้มเนี่ย
เอาอย่างแน่ก่อน
มันไหนอย่าง
เอาดีๆนะ
เอาดีๆเอาดีๆ
เอาดิดี
เอาดีๆป้าอ่อนไม่ได้ยิน
ลาบดิบครับเสียเสียเสียซุป
ลาบดิบกับเสือสะดุ้ง
ครับ
เสืออย่างก่อน
เสียซุกเสียซุก
เสือสะดุ้งเอาไหมเอาไหมเสือสะดุ้ง
เอาไหม
เสียสะดุ้งดุ้งดุ้ง
เอ อ
กับต้มเนี่ยต้ม
กับต้มเนื้อเนาะ
ครับ
ชื่อแบบไหน
ซื้อใบไผ่บักหลาเสือ
ชื่อบี้ครับผมหิวของครับผม
หิวข้าวอ๋อเมื่อเมื่อวานไม่ได้มา
หิวข้าว เมื่อวานเนี่ยมาม่ามาพอ
เมื่อวานไม่ได้มาเข้ามาทางนี้เข้ามาทางนี้
เอามาเอามามานั่ง
เข้ามานี่มันแดด พี่น้อง เลิกโรงเรียนเที่ยงพะนะ เลิกโรงเรียนเที่ยงพะนะ ปาดบักหลากินผู้เดียวติ
ตา ตาถามว่าเขาจะ
ตาถามบักหลาเห็นบ่บักหลาสวัสดีตาก่อนพะนะ เออ
ไปข้ามมันตัว
เออ แล้วมันสิมาสั่งต้มกินผู้เดียวติเนี่ย
กู
กินกับไผ กินกับไผ
มันก็ผ่านนี่แหละ
กินกับพ่อ กินหมดเยอะบ่
เมื่อหาสิบหาสิบ
ห้าสิบห้าสิบ สงสัยสิเลิกลงอันโดดเรียนได้เนี่ยแม่ว่า
บริโดด บริโดด
บ่ได้โดดยางออกมาซื่อๆ
แม่น
ไปเรียกแปดโมงเลิกจะโมงก่อน
เก้าโมง
ไปยังมันก็ลงลงศาสตร์บ่
ครับผมไปครับมา
ไปลงเวลาผอเนาะลูกชายก่อยแล้วเป็นผอแล้วไปว่าไปก็ได้
แล้วว่ากลับมาเนี่ย
อ่า บักลาไปเทอมเมื่อใด
วันที่เก่ามั้ง
วันที่เก้า
เก่าเดี๋ยวเดี๋ยวบังกันเดี๋ยวบังกัน
เดี๋ยวเบิ่งก่อน วันนี้มาสั่งมาสั่งลาบกับปลาอ่อน
ครับผม ครับผม
ย่างไปเบิ่ง
เดี๋ยวสะดุ้งเบิร์ดเดี๋ยวป้า
สับ
นั่น
พี่ให้
เสือสะดุ้งหมด
ปล่อยขาไล่ให้เนาะ ปล่อยขาไล่ให้เลย
ครับผม มาสับวันที่ห้า
ที่พ่อไปใจเหรอที่พ่อตื่นไป
ชื่อแล้วครับ
หืม
อือหือ
เป็นไง
กี่คำก็ยังเหมือนเดิม
อยู่เป็นด้วย
ขนาดบ้านไอ้ซีไม่เนี่ยอยู่เป็น
อยู่เป็นด้วยนี่
มันแสบมันแสบอยู่
มันแสบอยู่
เจ็บด้วยเนาะ
เอา
จันป่องไปใส่
จะฟองจะ
ไปใส่เมื่อคืน
แต่ต้องไปเที่ยวอยู่เหรอ
อืม ไม่รู้ไม่รู้
เอ๊ะ
จันป่องไปเที่ยวนี่มาซื้อลาบพี่น้อง ว่าเมื่อคืนบ่ได้กิน
วันนี้ก็
เมื่อวานบ่ได้กิน
พวกนี้เนาะ
ฮะ
นี่พี่ไว้ว่านี่นี่พี่
เอาเจ้าของไปโรงเรียนเนาะหน้าที่เจ้าของไปโรงเรียน
ดู
นี่ค่ะผอบี้ค่ะผอบี้หิวลาบ
ยูหลัก
เลิกเรียนเครื่องมือเลยมาซื้อละ
ยูดาบครับผม
หิวลาบกินแตลาบติ
ครับผม หลักครับผม
กับหยังก่อน
ลาบไปกินควายไปกินง่วงครับผม
ว้ายกินเบิดยัง
ควายก็กิน
ทุกอย่างไก่ก็กินครับผม
อยู่นี่บ่มีควาย
ยังครับ
ปากกาจะเป็นครูคือเป็นเป็นหยัง
กินควาย
เป็นควาย
ควายเดียวครับผม
อ๋อเป็นควาย เรียนหนังสืออยากเป็นหยัง
เศร้าเลี้ยงกันเศร้าเลี้ยงกัน
บักลาอันบักลาอยากเป็นหยังอันอันใหญ่มาเป็นครูคือเป็นควาย
ควายดีกว่า
อ๋อเป็นควายโอเค
ควายมีข้าว
เป็นอะไรแถวเป็นกล้วยแบบ
โอ้ย
เป็นตำรวจมันมีปืนมีคาขาย
เป็นตำรวจมาไม่ปืน
แม่น
เออ มีเงินบ่สั่งกับเขาว
นี่ฟังได้
จักบาทก่อ
ฟังได้
สองร้อยมีเลขอย่างแน่
เลขสองกับเลขศูนย์สองตัวสองตัว
จักโต สองโตไป ปาดจะไม่ได้ผูกแขนเอาติบาทเนี่ย
มันธรรมดา
โอ้โหผอบี้มาสั่งลาบนะคะวันนี้เมื่อวานไม่ได้กินกับเขา
ครับผมถือทิ้งมานะครับ
เอ้ยเมื่อวานเขามากินแต่บึ้มบึ้มอยู่
เมื่อวานมีพิซซ่าพร้อม
มีพิซซ่าพ่อเมื่อวานนะ
ที่ผ่านมานะพี่
พลาดแล้ว
รักมากมากรักเราเรียนเลยรักมาก
เออ เออหลักมา
พี่นิ่ม
ฮะ
พี่ พี่พี่ที่ คือไปลุงทำเลย
โอ้ยอยู่ในบ้านบักละเอิญ
ลุงทำ
หาทุกห้องด้วยล่ะ
ลุงทำ
<laughs> มาซื้อลาบมาซื้อลาบ ลูกเจ้ามาซื้อลาบลุงทอมลูกเจ้าไม่ได้กินเมื่อวานนี่
ได้ได้กินได้
เออไม่เห็นพร้อมเห็นพร้อมคุยลาบบ่เมื่อวานเนี่ย
รับ รับ
รับ
รับ
ลาบงัวลาบงัว
ครับผม กินจากซองยางก็ได้วัวกินได้วัวกินได้
ลาบ งัวกินได้งัวกินได้เบิ่งพุ่นน่ะ
ไก่ก็กินได้
อ่า หาปลาอ่อนเบิ่งแซ่บบ่เอาเผ็ดบ่
หาที่พาที่กิน
อาชีพทางที่สุด
โอ้ ใหญ่ก็ปลาอ่อนเลยเด้นั่นน่ะ
ไงก็ตาย
เอ้ยใหญ่ก็สูงก็ได้นั่นน่ะ
กี่ไม่ไม่บ่อยอยู่เป็นบ้าแล้วมีผู้สาวแล้วบอก อันนี้
น่านั่นน่ะนั่นน่ะมีไปผู้สาวอ่ะ
พี่ยิ้มแบบนั้น แสดงว่ามีผู้สาว ผู้สาวชื่อหยังอยู่โรงเรียนน่ะ
ยังไม่
ยังอยู่บ่
ยังบ่มียังบ่มีบ่เสื้อดอก
พ่อพ่อเพียวคือบ่ได้ไปขายหน้าแต่งผู้สาวเลย
สาวยังก่อนสาวปุ้ย
สาวใดก่อน
สาวปุ้ย
แม่ขายกันไหม
แม่ไม่ได้ขายแม่ไม่ได้ขาย
อายเนาะ
ขายยังแม่ก็ขายมาเหมือนแล้ววันนี้สิขายลูกกินดอกบาทเนี่ยจังสิรวย
ว่ามันเขินผู้สาวอยู่ปอใด ฮะ ใดก่อนว่าค่อยๆก็ได้
ต้องหาครับผม
เอาค่อยๆก็ได้บอกป้าอ้อนบอกค่อยๆก็ได้
ห้า
เออเรื่องบักลาวันนี้คือได้ใส่เสื้อนี่บักลาคือไม่ได้ใส่ชุดนักเรียน ฮะให้ เอฟ ซี สงสัย
ว่าหยังคือบ่ได้ใส่ชุดอัน
ไปหยังเอามื้อนี้วันหยัง
ตายแล้วเป็นนักเรียน
แล้วล่ะ มื้อนี้วันหยัง
ว่าหยังตายราคาทุน
จุก
วันหยังก่อน
จุก
โอ้สุกเว้าแก้วโอ้ยสุก
เกือบบ่รอดเกือบบ่รอดว่าวันเนี่ย
เกือบบ่รอดเกือบแล้วเกือบแล้ว
ครับผม นิ้วเขาเราผมจังบ้าดีผม
จังหวะดีหิวเข่าวหวานผมไม่ได้กินบ้า
พวกทิ้งนะ
มื้อแลงแม่สิขวกินบักหลามาเด้อ
เจ้า
เออแม่สิขวกิน
อีคำเคียงมันดำ
เออเดี๋ยวมื้อแลงมื้อแลงบักหลามากับไอ้แพรวเด้อ
ครับผม
อืม แม่จะทำเมนูเด็ดให้กินเด้อ
ครับผม
โอเค อ้าวเรียบร้อยพอพี่จ่ายเงินป้าอ้อน
สองร้อยบาทค่ะโจ
สองร้อยบาทมีเลขอย่างแน่
จะมาหาป้าไหม
ครับไม่เลขสองก็เลขศูนย์
เลขศูนย์จักโต
สามตัว
สามโตแล้วบาทเนี่ยสองร้อยมีเลขศูนย์สามโต
ครับบ๊ายบาย
ไปไหน
ไปกินข้าวอยู่บ้าน
ไปสวนลุงทอมไปกินข้าวอยู่บ้าน
ไป บ๊ายบาย เออ วันนี้ไปก็ได้
ไปยังไง
นี่เขาครับผม
ไปบักหลามารถหยัง
อ๋อ
มารถหยัง
ไปใช่
<laughs> ไปไปน้ำกันเลยไป
อ๋อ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 
ไปไปใกล้แพ้ว
อุ้ยโอ้
ไปแล้วค่ะผอได้ลาบแล้วใส่บ้างบักละลาบอ่ะโอ้ยลาบลุงดีลาบแซ่บเอาบักละลาบแซ่บบ่ร้านเนี่ยร้านร้านลุงทวนแซ่บแมันบ่
ใช่ครับผม
ลาบแซ่บลาบเนาะโอเค
บ๊ายบาย รถนี้บ๊ายบายจะมาตอนแรก
ตอนตอนแรกบ๊ายบายแล้วลูก
บ๊ายบาย